มาแล้วมาแล้วจ้า มายัง ผ้าร่มแจ็คเก็ตผ้าร่ม ลงใหม่ๆเลยคุณพี่ลงอีกแล้วอุ้ยคิดถึงลงไม่พัก ลงแบบไม่คิดจะให้ ไม่เว้นช่วงให้เลยนะ <laughs> ตู้เนี่ย ช่วงนี้ยังได้อยู่นะ ยังได้33อยู่เหมือนเดิม ช่วงของเยอะ ช่วงนี้นะคะ ใครจะเอาผ้าร่ม 3,300 รีบเอาคุณพี่สวยว่า จริงพ่อจะเอานะเนี่ย พ่อสั่ง เอาไปส่งให้แก จะสั่งก็เอาเลยหูสวยสวย นี่สดสดผ้าสดสดเลย งานเขาสะอาดนะพี่ นี่ ใครจะรับเอาเลยนะ ของเพิ่งลงเมื่อวานเองนะคะ งานดีเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม นี่ อุ้ยเลิศ ผ้าสดผ้าดีเลิศเลิศ สวัสดีนะคะ ใครอยากได้กระสอบผ้าร่มมาเลยจ้ะ วันนี้เปิดให้แล้วจริงๆหนูไม่ได้เปิดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะเนี่ยผ้าร่มป้ายส้มเนาะไม่ได้เปิดเลย ของลงตลอดเลยพี่ไม่ได้เปิดรีวิวให้เลย ไปเปิดฮูดอยู่ไง <laughs> มัวแต่เปิดฮูดเพราะว่าช่วงนี้แบบคนสั่งฮูดเยอะนะ เปิดรีวิวเสื้อผ้าร่มป้ายส้ม ใครอยากได้กระสอบรีวิวเอาได้เลยพี่ <coughs> ใครอยากได้กระสอบใหม่ เอ้า รับแล้ว เอารับแล้ว ลูกค้ารับแล้วเหรอ ไวจัง <laughs> โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ขอใส่ไม้แขวนก่อนนะ ใครจะสั่งโปรรีบสั่งนะพี่ ปกติ39ตอนนี้นะ33นะพี่นะ ใครจะเอารีบเอา ประมาณนี้เลยคุณพี่ ป้ายส้มเด็กขนของนะคะ จริงๆบางลูกอะผ้ามันก็ไม่ได้หนามากนะ บางลูกมันก็จะติดผ้าหนา แต่คือเราก็จะแจ้งไว้เลย หนาเยอะหนาน้อยแล้วแต่ลูก <laughs> แต่เอาไปโปรนี้ 3,300 ยังไงก็คุ้มพี่ ไม่มีนะ เอาจริงราคาตลาดผ้าร่ม 3,300 มันไม่มีนะ แล้วได้เกรดเนี้ยพี่ ไม่มีนะ เกรดผ้าแบบสะอาดสะอาดแบบนี้ เอาจริง คุ้มๆแบบนี้ไม่มีแล้วแม่แม่ แล้วพี่ได้มาได้ช่วงนี้ด้วยอะ ช่วงที่มันแบบเป็นช่วงฤดูกาลของเขาอะ ที่เขาขายดีอะ แล้วมาได้โปรนี้อีกอะ สุด สุดจึ้ง สุดจึ้ง อันนี้อะไรฉันเอ็กกลับไปนี่ จิงเกอร์เบล ดิสนีย์ ดิสนีย์ เหมียวมีอะไรบ้างเอามาให้พี่ก่อน
เท่าไหร่ครับ
33 ปล่อยโปร 33 ปกติ 39 นะ จาก 39 ตอนนี้มีโปรอยู่
ให้เขาดูก่อน
33 รีบเลยนะ รีบได้รีบนะ ใครจะเอาเยอะทักได้นะ 10 ลูก 20 ลูก 30 ลูกได้เลยมีนะจ๊ะ สวยนะทุกคนเอาจริง เหนียวได้ยังหนูพี่ พี่เจนแจ้งยอดน้องหน่อยนะ
ใช่ยังไงอะ iPad มัน
อ๋อยืดดำ 6,900 ค่ะพี่ยืดดำมี 6,900 นะ ป้ายที่เป็น ป้ายที่ เอาโคลัมมาโคลัม อันนี้อะไรบ้าง มองไม่เห็นเลยโห เอาโคลัม มาค่ะยังโปรให้อยู่นะคะแจ็คเก็ตผ้าร่มป้ายส้มเด็กขนของปกติ 3,900 ตอนนี้มีโปร 3,300 นะคะทุกคน นี้มีแบรนด์ให้ลุ้นเหมือนเดิมตัวนี้น้องแชมป์นะคะ น้องอันค่ะแบรนด์ต้องลุ้นทุกกระสอบออกมากออกน้อยต้องลุ้นเอานะคะ แต่ที่ไม่ต้องลุ้นคือความสะอาดผ้าเขาค่อนข้างสะอาดเลยมีทั้งแบบซิปและแบบสวมนะคะน้องโคลัม คละไซส์คละแบบมาให้นะคะทุกคน มาเลยค่ะ นะอันนั้นน่ะนั่นน่ะเออมาเลย นี่นะคะยกกระสอบไปนะคะ45กิโลเฉลี่ยประมาณ100ถึง120ตัวบวกลบแล้วแต่กระสอบนั้นเนี่ยจะผ้าหนาเยอะหรือผ้าบางเยอะกว่านะคะคุณพี่เขาจะรวมเนื้อผ้ามาให้นะคะไม่ใช่บางล้วนนะ เอาไปขายช่วงนี้ขายดีนะคะช่วงหน้าหนาวขายได้ราคาดีเลย นี่พี่ บางตัวไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์เลยแต่ดูความสวยนะคะแบบนี้ก็ขายได้พี่จ๋า เน้นงานสะอาดเลยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะเห็นไหม สินค้าขายดีเลยนะคะแล้วช่วงนี้ปล่อยโปรด้วยรีบสั่งเลยนะทุกคนดูสีสดๆเลยคละไซส์นะคะมีเล็กมีใหญ่เลย โอ้เยอะเลยเนาะ ที่นี่อะ ไม่เลือกอะ นี่ ว้าวดาร์ทค่ะทุกคนเห็นไหมอู้ตัวนี้สวยมาก สวยมากสวยน้อยมีนะคะไปคัดแยกกันอีกทีนะยกกระสอบงานไม่ผ่านการคัดนะคะลูกค้า นี่อย่างตัวเนี้ยซิปมันใช้ไม่ได้แต่ดู พี่เอาไปทำซิปเพิ่มประมาณเท่าไหร่30 20 30หรือทำเองก็ได้พี่ก็ได้แล้วนะคะถ้าเกิดซิปมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นเรื่องปกติค่ะพี่เป็นงานเป็นปกติเลย ของผ้า มือ นี้อยู่แล้วนะ 3,300รีบสั่งก่อนหมดนะทุกคน โอ้โหหล่อดูดิ ชอบอ่ะ อุ้ยกระสอบนี้สวยนะ สวยมากสวยน้อยก็ไม่เท่ากันพี่แต่ก็สวยแหละ สะอาด งานดีจบ นี่อะไรนี่แชมป์เหรอ แชมป์นะตัวนี้แชมป์ น้องแชมป์นะคะ เนี่ยบางตัวเป็นทรงอย่างเงี้ยพี่สวยเลยอะเท่เลยอะ ใส่ขับรถใส่คลุมนะคะ ใส่เดินทางใส่ได้ตลอดทั้งปีนะ ขายได้ทั้งปีนะพี่พวกผ้าร่มแบบนี้นะ เท่ๆยกมา ใครจะรับกระสอบใหม่ทักได้เลยจ้ะ กระสอบใหม่ก็มีนะ เหมือนกันพี่ป้ายเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าอยู่ที่ว่าแบบ พี่จะได้แบบไหนบ้างนะ เพราะว่าสินค้ามันก็จะไม่ซ้ำอยู่แล้วนะ เดี๋ยวโชว์ทุกตัวเลยค่ะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูทั้งลูกเลย น้องสวย เนี่ย แจ็คเก็ตนะ สวยๆ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะทุกคน ใครจะเอากี่ลูกทักเลย คุ้มมาก ลูกค้าประจำที่เขาเคยซื้อทีละ1ลูกพี่เชื่อไหมว่าเขาซื้อ10เขาบอกว่าคุ้มเขากลัวหมดก่อน เพราะเขาซื้ออยู่ 3,900 นะคะ เขาซื้อไปตุนเลย10ลูก บอกโอ้โห เห็นไม่เคยลดเลย หล่อเลย เนี่ย อุ้ยตัวนี้เท่ ไหนพี่มันก็จะมีแจ็คเก็ตแบบนี้ด้วยนะ เก็ตประมาณนี้ น้องมีหัวผ้ามาให้อีก โชมีแบรนด์หรือหัวผ้าพี่เห็นไหม มันก็มีให้ลุ้นในกระสอบนะทุกคน กระสอบไม่ผ่านการคัดนะ เอาไปลุ้นกันได้นะ เห็นไหม พวกแบรนด์พวกอะไรอย่างเงี้ย พวกวินเทจสวยๆนะคะ ก็คัดแยกเอา เฮ้ยตัวนี้เท่มากเลยอะ เสื้ออะไร โอ้ บางตัวก็เป็นผ้าบาง บางตัวก็เป็นผ้าหนานะคะ ทุกคนมันไม่ใช่บางล้วนนะ นี่ แบบสวมก็มีสวยๆ เฮ้ย โอ้เท่อะ โอ้ยนี่ก็สวยโอ้ยดูดิ ทุกคน เลิศไหมล่ะ เนี่ยสวยอยู่เลย มีสลีปค่ะพี่เจน ลูกค้าเรียกเองค่ะ
อีกครับ
บางตัวมีหมวก
ไหน ที่ไหน
ลูกค้าเรียกเองครับผม เราไม่ได้เรียกพี่เจน
ไปที่ท่าทราย
ไม่รู้ไปทาง
ท่าทราย ที่เดียว
เนี่ยสวยๆเลยพี่ดู เห็นไหม มีกั๊กบ้างนะคะ
มีเอกสารอะไรไหม
คะ
มีเอกสารมีอะไรเปล่า
ไม่มีครับผม
นี่ไปทางใช่ไหมครับ
ครับ เฮ้ยเท่อะ เฮ้ย น่ารักคุณพี่ดูวินเทจเลย ไปคัดแยกกันอีกที อันนี้เป็น crop อุ้ย แล้วดู crop ดิ เสื้อ crop แล้วดูแบรนด์ จระเข้ น้องจระเข้แพงมากนะพี่ จระเข้ อุ้ยกระสอบนี้สวยนะ เอาจริง กระสอบนี้สวย ล็อตใหม่พี่เพิ่งลงโหสีดำอย่างนี้ก็สวย ลงเมื่อวาน 20 ลูก เมียวเมียวกดอะไรให้พี่นะ อุ้ยดูดิเนี่ยก็สวยอยู่เลย เมื่อวานหนูเอามาเติมสต็อกให้ 20 ลูก ใครจะเอาเอาเลยนะ จะเติมของอีกทีก็ นู่นเลยนะ อาทิตย์หน้าแล้วนะ ใครจะไปขายรีบเลย หลับแบบ แต่ดูเลยทุกคนทั้งกระสอบโชว์หมด ไม่มีกั๊กครับผมโชว์หมดครับ ลูกค้าจะได้เห็นทั้งตัวสวยมากตัวสวยน้อย นะคะ จะได้เห็นทุกตัวเลย ในกระสอบ ใครจะสั่งลูกใหม่รีบสั่งเลยนะส่งรอบวันนี้ได้นะทุกคน ใครยังไม่สั่งตอน3คูณ3นะพี่รีบสั่งหน่อยนะเอาจริง บางคนยังไม่เห็นโปรเลยด้วยซ้ำ บางคนยังไม่รู้เลยว่าโปร33นะ เจอ มาจ้ะ มาจ้ะ นี่เลย เปิดหนึ่งกระสอบสดๆกันเลยจ้า รีวิวกันเห็นเห็นเลยนะ ใครจะสั่ง แคปหน้าจอได้เลยค่ะพี่รีบสั่งก่อนหมดโปรนะ